งานประจำปีวัดเซิงหวายนะคะ วันนี้เรามาเที่ยวงานวัดกันค่ะ มีอะไรบ้าง สตรอเบอรี่นะคะ สตรอเบอรี่ อันนี้ไส้กรอก นกกระทาหันด้วยค่ะ นกกระทาหัน ตัวละ30 7 ตัว 200นี่มีอะไรคะ โรตีนุ่ม ทุเรียนก็มีค่ะ นะคะ ก็ตักเองไม่อั้น โอวัลติน ร้านนี้น่ากินนะคะ อันนี้มีอะไรเอ่ย บุมเบชีสไส้กรอก ผลไม้เคลือบน้ำตาลนะคะ ขนมครก ชีสไส้แตก อันนี้ขนมเบื้อง น้ำเปล่า ร้านนี้มีน้ำพริกนะคะ ต้อยมาเลิศ มีอะไรบ้างเอ่ย มีหลายอย่างนะคะ ขายอยู่ที่วัดเซิงหวายนะคะ นี่ อ๋อ เคยออกทีวีด้วย อยู่ที่ไหนอะคะ
ครับ
น้ำพริกนี่อยู่ที่ แต่เดิมมาขายอยู่ที่ไหน
รังสิตครับ
อ๋อ ขายอยู่รังสิต
บ้านเป็นโรงงานเลยครับ มาออกงานโชว์ครับ
อ๋อ ออกงาน อุ้ยมีดารามากินเยอะค่ะ ยังไงมาอุดหนุนกันได้นะคะ งานวัดเซิงหวายมีกี่วัน 3 วันนะคะ ไปเลยมาอุดหนุนกันได้ค่ะ นี้นกกระทาหัน นกกระทาหัน นะคะ ก็มีคนมาเที่ยวกันนะคะ อันนี้ ฟองดู เยลลี่นะคะ เยลลี่ เย็นซ่า เป็นน้ำใส่ แก๊ส อันนี้มี
แล้วกินอะไรไก่หรือเปล่าข้าวเหนียวไก่เอาไหม
เย็นซ่า นะคะ นมสด ลูกชิ้น
น้ำจิ้มรสเด็ดรับประกันคุณภาพนะครับ
กระเพาะปลาแท้
อร่อยอร่อยแน่นอนนะ กินไหม
นี่ งานวัดนะคะ ต่อค่ะ มันก็มีไก่ย่างนครปฐมนะคะ
ถ่ายไว้เลยจ้า
ได้ไหม
ได้เลยครับผม
รีวิวให้ไหม ไก่ย่าง
เจ้าเก่าครับผม
ไก่ย่าง อันนี้อยู่ที่นครปฐม
ครับผมนครผมจ้า
อร่อยไหม
ต้องชิมครับผมต้องชิมดูครับ
อร่อย สูตรเด็ดนะคะ สีส้ม
สูตรเด็ดนครผมนะจ้า
สีส้มขายดีนะคะ มาอุดหนุนกันได้นะคะ ชื่อไก่ย่างแม่บุญตา นครปฐมวันนี้มีอะไรบ้างดูดิ ขายยังไงเนี่ย
40 50 60จ้ะพี่
อ๋อ40 50มันก็ใหญ่ตามขนาดนะ60
ตามขนาดครับไข่เล็กไข่ใหญ่จ้าไข่เล็กไม้ใหญ่
ต้อง หอยทอดนะคะ
หอย
แล้วก็มีปลาหมึก นกกระทาหมุน
ลูกชิ้นหมูไม้ละ3 บาทจ้าทางนี้จ้าเฮ้ย
ชิ้นหมู ลูกชิ้นหมูไม้ละ3 บาท
แม่ค้าโยกไปด้วยโยกไปด้วยทอดไปด้วยโยกไปด้วยนะ
อันนี้ร้านยำกะละแม หม้อแกง แล้วก็ข้าวหลามนะคะ เที่ยวงานวัดนะคะ อันนี้ก็จะมี ขนมต่างๆนะคะ ขนม งานวัดนะคะ ก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยาค่ะ โอ้เขาทำน่ากินนะคะ เนื้อเน้นๆเลยนะคะ ก็มีคนกินเยอะอยู่ค่ะ นะคะ นี่ก็มีชิงช้าสวรรค์ มีที่ปาเป้าของเด็กนะคะ นี่ยิงปุ๊บแล้วก็ได้ตุ๊กตา นะคะ นั่นก็เป็นชิงช้าสวรรค์ ด้านนี้ก็มีหอยทอด มี ข้าวกะเพรานะคะ แล้วก็มี ของเด็ก บ้าบิ่นมะพร้าวอ่อน นะคะ อันนี้ก็เป็นเครื่องเล่นของเด็กนะคะ งานวัด มีร้านขนม อันนี้ก็มีอะไรนะเบนเทน เครื่องเล่นสไลเดอร์40รถไฟ40สปริงบอร์ด40ชิงช้าสวรรค์40ม้าหมุนก็40นะคะ เด็กก็ไปเล่นกันเยอะอยู่นะคะ ด้านนู้น นี่ก็เป็น รถไฟ หมูกระทะก็มีค่ะ นั่งกันอย่างเงี้ยค่ะหมูกระทะ ป้อนแครอทกระต่ายอินดี้นะคะโอ้โหกระต่ายน่ารักค่ะ น้องขนปุย เยอะเลยค่ะ อันนี้ไม่ใช่กระต่ายนะคะอันนี้หมา <laughs> เหมือนกระต่ายเหมือนกันเหมือนกระต่าย <laughs> อยู่เอาไปไว้ข้างในกลมกลืนนะป้อนอาหารกระต่ายได้แต่มีตัวนี้หลุดเข้ามานะคะ
เหมือนกระต่ายกัน
<laughs>
กระต่ายได้
<laughs> ป้อนอาหารกระต่ายค่ะ
ไปกินแครอท
กินแครอท ตักปลาสวยงามนะคะ3 ไม้ 20นี่ค่ะ ไม้มันก็จะเป็นกระดาษนะคะ ตักได้เอาไปเลย3 ไม้ 20ค่ะ กติกามีกติกาอยู่นะคะ การตักปลาห้ามเอาถังลงน้ำห้ามลูดขอบบ่อ มีกติกาอยู่ค่ะ ยิงเป้า ยิงเป้า ยิงถูกได้ตุ๊กตาตัวใหญ่ค่ะ ร้านไผ่ทองกะละแมนะคะ นี่โอ้กะละแมน่ากิน หลายกะละแมเลยค่ะเยอะ นะคะ <laughs> เดี๋ยว ดูใกล้ๆนะคะกะละแม มีกะละแมข้าวเหนียวแดงกะละแมใบเตยขายยังไงอะคะ
35 300ค่ะพี่ อันนี้จะมีหลายรส
อ๋อเลือก ได้หลายรสค่ะ
ค่ะมีกะละแมทุเรียนค่ะพี่ แล้วก็อันนี้แบบเม็ดไม่ใช่ผัก
อ๋อ
รสดั้งเดิมก็มี
ของที่เพชรบุรีเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ มาจากเพชรบุรีเนี่ย
อุดหนุนกันได้นะคะชิมได้นะคะ
ชิมได้
อย่างถุงๆล่ะคะ
อันก็ฟรีมีถั่วก็ไม่มีถั่วจ้ะ
อ๋อ ราชาหมูกระทะนะคะ เริ่มต้นที่39 บาท จะมี
เหลือแบงค์สุดท้าย
หลายอย่างค่ะ นี่นะคะมีหลายอย่างมีผักมีเนื้อมีหมูนะคะ ใครจะกินเขาก็นั่งกินกันตามที่งานวัดเนี่ยนะคะ ลอดช่องนมสด20 บาทนะคะมีผลไม้แช่อิ่มด้วยค่ะ ค่ะ ยำทะเลดอง น่ากินค่ะ มี หอย มีกุ้ง มีปูนะคะ อย่างนี้กล่องเท่าไหร่คะ
อันนี้กล่องละ100ค่ะ ชุดเล็กธรรมดา50ค่ะชุดใหญ่100
อ๋อ มาอุดหนุนกันได้นะคะ มีแซลมอนด้วย มีปูสดด้วย กุ้ง มีไข่แดงนะคะ